สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับวันนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับจากการใส่เบ็ดลองมาหาใส่บ่วงดักหนูดูครับพอดี มีพานน้องเขาอีก 2-3 คนนะครับพาเราเข้าหมายครับ ก็จะเป็น พานที่อยู่ประจำ ในพื้นที่ตรงนี้ครับ เบาแม็กพาเลาะนะครับก็น้องเขาก็มีช่องด้วยทางแอปฟ้าแอปแดงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเบาแม็กพาเลาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ชมหน้าเบาแม็กครับผม
ครับสวัสดีครับผมวันนี้พาเข้าหมาย
เบาแม็กพาเลาะ นี่แหละครับสำหรับคุณพาเข้าหมายแล้วก็วันนี้เรามาก็พานนุกครับผม
ครับ
พี่น้องดูหน้า พี่น้องว่าหากินเป็นไหมอ่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อ
โอ้
มาดูใครจะมาด้วยกันด้วยกันนี่
แน่นอนอ่ะ ผมเห็นหน้าที่พาเข้ามาที่แรกผมว่าเฮ้ยนี่เหรอว่าหน้าผ่าน
ยอดแล้ว
สุดยอดแล้วโอ้โห
อันเสือ
นี่แหละครับสภาพหมายเนาะ เป็นหมายพื้นที่ที่เขาเกี่ยวแล้วล่ะครับนาโล่งๆเลย แต่ว่าก็จะมี มาสมทบอีก2 คน 3 คนนะครับ อย่างพันต้นทองไหลไปนาพาเพลินก็ยังไม่เข้ามาครับ อันนั้นก็โคตรจะลีลาเลย <laughs> ถ้าเป็นเก็บแหวเก็บวาเนี่ยผมเก็บหมดแล้วล่ะครับวาวายแล้วค่อยจะมาพันต้นนี่สำหรับพันต้นนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าบริเวณแถวนี้หนูจะชุมไหมครับผม แต่สภาพหมายโดยรวมผมว่าสวยครับ เจอแล้วครับพี่น้องขุยมันครับ นี่ มันวิ่งออกมาลองนี่ นะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราหาช่องมันวิ่งครับผม ดูจากลักษณะแล้วมันจะวิ่งออกมานี่ครับ เดี๋ยวเราใส่เลยครับผม ตรงนี้สามแยกจะๆเลยครับพี่น้อง ใส่ไว้สองอันเลยครับ ด้านนี้อันหนึ่ง แล้วก็ทางบนนู่นอันหนึ่งครับเขาจะวิ่งลงมาปื๊ดมานี่ เอาละ เรียบร้อยครับผมศูนย์ตึง มาแล้วครับพระเอกเราผ่านต้นทองไล่ไปนาพาเพลินครับ
สวัสดีครับ
ไหนบ่วง
ไม่มีอะไรมาเลย โทรศัพท์มีเน็ตไหม
<laughs> ทำไม
ค้นหารอยหนูใกล้ๆกัน <laughs> ทางหนูอยู่ตรงไหน
ทางหนูเรื่องไหน โอ้ ขากันดื้อ ห่วย ถ้ามาอย่างงี้รอยามเอาทีเดียวเลยดีกว่าไป <laughs> ไป ดักด้วยกันครับพี่น้อง เราค่อยมายามด้วยกันช่วยกันจำครับเพราะว่าเราไม่เคยมาทางนี้ โอ้ งานหยาบอยู่ครับผม ไป ใส่ต่อครับ โอ้ มาช้าไปครับ ลอยเข้ามาใส่ไปดู แล้วกุ๊บเลย โอ้แล้วรอยตรงนี้โดนด้วยครับนี่ รอยหนูกัดหญ้ารอยมันติดแล้วมันกัดหญ้าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปกินแล้วครับไม้นี่ ที่จะลองใส่ไว้อีกนี่ ขุยมันครับ รอยขุยมันก็วิ่งดีอยู่ด้วยครับ แต่ว่าโอ้ รอยเขาปูพรมดู ขาวกุเลยครับ เอาไงเนาะ ขามเลยแล้วกันเนาะพันต้นเนาะ เจอพานนกครับ กลมเกมอยู่เนี่ย
โอ้ย
เป็นไงมีความหวังไหมครับ
โอ้ครับ นารุ่นครับนี่
โอ้ ตรงนี้หนารุ่น โอ้ โอ้
สุดยอดแล้วครับวันนี้
สุดยอดเนาะ
ในรุ่นแน่นอน ถ้ามีตัวนี่ไม่รอดจุ่มขนาดนี้
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าเรียกจุ่มครับจุ่มไว้
หาหมายยากเนาะ
<laughs> ใช่ครับผมถ้ามีแล้วนี่ต้องเอาให้ได้เลย
เอาให้ได้ ไป เอานี่น้ำ
นะครับผม ขอบคุณครับ
มาแล้วครับพี่น้องอีกหนึ่งท่านครับผมทีมงานเราผ่านฟิล์มครับผม โอ้ดูหน้าตาละคนมันใช่พานไหมเนี่ย
ดูหน้าตานี่เคยหาหนูเป็นทุกคน
เงาะแท้ๆ
หนูทองขาว
<laughs> หนูปากแดง
เนี่ย
ก็มี FC พี่เขาให้หาหนูปากแดงพี่ก็ไม่ค่อยถนัด หาให้พี่ดูเรื่องเดียววันนี้เด้อ
อืม
เจม
ของแท้
ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายหมายครับ หมายบริเวณนี้ก็มันเชิงห่างครับพี่น้องแต่ว่าเมื่อเช้าเรามาดู มันจะอยู่ฝั่งนู้นแหละแต่เราต้องใช้รถไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปใส่กันนี้ครับผม เอาไว้ให้พานต้นยามครับทางนู้นเพราะว่าพานต้นมีรถครับไป ลุย ผิดคาดอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อเช้าเรามาดูไว้ตรงนี้ครับผม เราไม่ได้ใส่เนาะ พอดีมาเจอพานเขาใส่ก่อนครับ นี่ก็กำลังใส่อยู่นู่นอยู่ฝั่งนู้น เห็นว่าใส่อยู่ประมาณ30หลังเห็นว่าทางนู่นก็มีคนใส่อยู่ครับดักหน้าอยู่เนาะ ก็เลยเอา เดี๋ยวจะลองย้ายคำไปดูฝั่งนู่นดูครับ ถ้ายังไงไม่คือเราก็คงจะกลับไปอยู่บ่อนเก่าเราแล้วครับผม ไปพักอยู่นู่นเนาะ มานี่ก็ค่อนข้างจะไกลครับไป ลองดูอีกนิดครับ ค่ำแล้วครับ ตะวันจะตกดินแล้วครับผม บ่วงก็ยังใส่ไม่หมดครับ เหลือหลายอยู่แล้วก็กระพานต้นอีกครับ พานต้นก็ไม่รู้จะใส่หมดไหมครับผม แต่ก็คิดว่า น่าจะพอได้รุ่นอยู่ครับ ที่นี่ก็คงเดี๋ยวจะเดินวนกลับไปหาทีมงานครับไปบ่อนที่เราพัก อยู่น้ำแหละครับ ไป หาฟืนก่อไฟแล้วครับเตรียมที่พัก อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้ออกไปยามบ่วงเราแล้ว คิดว่ามีตัวมีแต้มไหมพานต้น
จากดื้อ
จาก <laughs> เห็นพานนกมีความมั่นใจอยู่ครับ รอสักครู่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทุ่มเลยครับ6 โมงกว่าๆเนาะ แต่ว่ามืดตึ๊บเลย ก่อไฟไว้กันหนาวครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ได้เวลาออกไปยามบ่วงกันแล้ว เพราะว่าไม่มีกับข้าวด้วยครับ ไปหากับข้าวครับผม จะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ครั้งที่2ครับสำหรับการดักบ่วง ต่อไปก็เทพสายลมครั้งหนึ่งครับ นั่นก็ได้มาตัวเดียว ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม โอ้โห น่าจะเจอหนูเซียนแล้วครับ นี่ เรายกบ่วงทิ้งทั้งคู่เลยครับ นี่ อันนี้ก็เรายกทิ้งครับผม เดี๋ยวเราครึ่งใหม่ก่อนครับ แน่นอนครับผม เอา ลักบ่วงล่มครับพี่น้อง นั่นดิตัวมันนั่น นั่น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  คือมึมอยู่นั่น อ้าว มาแล้วครับเต็มเลขครับผม เอาเดี๋ยวเอาก่อนครับ โอ้โห คันนี้เรียบร้อยครับ นี่ รอยขาดไปแล้ว โอ้โห ลวดเบอร์11ครับผม เรียบร้อยดีครับ ว่า ทีนี้จะหาตัวเจอไหมแบบนี้พี่น้องเอ้ย จะได้แบบจุดกูดนี่ ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม อ้าว เรียบร้อยเลยครับ บ่วงตรงนี้หาย นี่หมาย โอ้ยเล่นเลดเลยครับ อ้าว แล้วขันบ่วงหายไปไหน พี่น้อง นี่ รอยกัด มุนกระเตือเลยครับ เอา ขันบ่วงหายไปไหน เอาเร็ว เฮ้ย เรียบร้อยดี เอาเดี๋ยวลองหาดูก่อนครับ
นอนตรงไหน
นี่แหละมันหายตรงนี้แหละนุกนี่
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ เนี่ยรถมันเล่นโค้นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เล็กๆเลยเนี่ย
โอ้โห เนี่ยรอยติดเลยนี่ครับ
ใช่รอยติดเนี่ยหมายพี่วางไว้ตรงนี้แหละ แล้วพี่ดึงหมายออกแล้ว
ต้องหาดิ ทางไหนน้อนี่
เฮ้ย เฮ้ยยังไงพานต้น เจอแล้วนี่
เอาเร็ว
ตั้งขันก่อนตั้งขันก่อน ถ้าไม่ตั้งขันจะจับได้นี่ เอาเลยพี่น้องไอ้ขนแดงจุดกูดเลย ดึงตึง เอาละ แจมโบ
โอ้โห
โอ้โหได้กับข่าวแล้วครับพี่น้อง
6 ขีด 7 ขีดเลยครับนี่
โอ้โห สุดๆครับผม
โอ้ใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โหทึกพี่น้อง
ลูกพี่ก็แค่ดักหมาเนี่ยจะหาไม่เห็นหรอก
<laughs> โอ้
แต่ผมอะดักไม่เป็นแต่หาเห็น
<laughs> โอ้หยาบเลย งานนี่โอ้สุดยอดได้กับเขาแล้วครับไป เดี๋ยวเหลืออีกบอลหนึ่งครับผมยังไม่ได้ยามเลย อ้าวเก็บ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง นู่น หัวขมำจุดกูดเลยนั่น <laughs> โดนมาจากตรงไหนเนาะ โอ้เรียบร้อยเลย สีแข็งแม่ง อ่ะเดี๋ยวเอากันครับ โอ้ นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ใหญ่งามๆอยู่ เรียบร้อย พอได้แกงกะทิ ครับสำหรับยามรอบแรกเราก็เก็บมา3ตัวครับ มาอยู่2ตัวแล้วก็พานต้นก็กำลังทำกับเข่าตัวหนึ่งครับไอจุดกูดใหญ่นะ แต่ตัวลากบ่วงเราหายครับ ให้พานต้นทำครับ เขาบอกใครไม่หมานก็ทำกับเข่าแล้วครับ
โอ้ยผมหาเจอดิ
<laughs> แน่นอนนะ ทำกับข้าวกินข้าวกินน้ำก็เดี๋ยวรอบดึกค่อยออกไปยามอีกจักรอบครับผม ทำมันร้อนนะพานต้น
เบาแก๊สให้หน่อย เบาไฟหน่อย
<laughs> บอกได้ด้วย ใส่กะเพราใหญ่หอมๆแน่นอนนี่ ยังไง
หอมเลยครับใส่พริกด้วยสองห่อ
สองห่อเลยนี่
สองห่อเลย
ตัว
กะเพรามันไม่เผ็ด
ก็ไปเอากะเพราญี่ปุ่นไหมล่ะ
วาย ไปตอนนี้จะมาตอนไหน
<laughs>
<laughs>
หันทาง
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกับข้าวเราโอ้อันนี้ กินดีเป็นราชาแล้วครับ
หนูตัวเดียวเนาะ
signature
อันนี้ขวหนูใช่ไหมครับนี่
โอ้ขวหนู
ฝีมือ พันต้นมาครับ
พันทุน
เอาพันโทนนี่
ครับปานต้นมีหน้าที่ทำกับข้าวอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่เอามานี่นะเอ้
วันนี้เป็นเชฟวันนี้เป็นเชฟ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม
ครับผม
มาครับผม
บรรยากาศแบบนี้หาตรงไหนไม่ได้แล้วครับนี่
บรรยากาศดีลมเย็นนั่งกินข้าว
เริ่มหนาวแล้วครับ
ครับ
ลมโว้ย
ผิงไฟนะ
สุดยอดครับ
มันกระสุดเท่านั้น
อยู่ไม่ดี
มีนั่นไหมล่ะ จะบุกอะ ลองคอเอง
เอาไหม
เอาเถอะ ลองคอเถอะ กินไหมถ้ากินก็ลองเลย
อ๋อ
กินไม่ยากเลย
ทำไมแสงสว่าง
ซับกล้องวะ
อ๋อเหรอ ครับผม ดักหนูโชว์ไก่
ไอ้ตาย เขาไม่เชื่อเลยได้แบบนี้นี่
เดี๋ยวเอาลุยเรา เนี่ยเลยกินกันนะ
ว้า มอไม่อยากกินไก่เลยวะ ตัวนี้สุดยอดเลยวะ
กินหนูแล้ว
ลองคน
กินเบิ้ง
ถ้าใครไม่กินเนื้อก็กินกระดูกด้วยมีกระดูกมา
เดี๋ยว ให้พาพูดอ่ะ
แต่ฝั่งนั้นก็ น่าสนเนาะ ฝั่ง สระพิรัตน์ฝั่งสวนพิรัตน์ ฝั่งนั้นโลกมันนี่เลยแต่ผมยังไม่ได้เดินดูนะ
เป็นไงบอลคนหนู
สุดยอด เด็ดเลย
เฮ้ยเด็ดเลย
แจ่ม เผ็ดครับ
แต่ฝั่งนั้นหนูเยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นมีตัวใหญ่แล้วนะ
อู้ผมเกี่ยว
ที่เราได้
ใส่แมวน่ะเอาไม่ได้
โอ้ยังใหญ่ แต่ทางก็มีอยู่มันเป็นหญ้าคาทางพนา แต่เข้าไปในสวนนะต้องขอเขาก่อน จะคุยกันได้ เพราะว่ารู้จักกัน แต่ถ้าจะเข้าไปต้องขอบอกเขา
บอกขออนุญาตเขาก่อนมันเป็นที่พื้นที่ส่วนตัวไหมล่ะ
ใช่ครับ มันเป็น
ยังไม่ได้กิน
สวนเหมือนสวนเนี่ยเขาทำนา
มันผสมเขาหรือเปล่า
มาครับพี่น้อง คำแรกครับ
หวาน
ผลงานพันโทนฝีมือเชฟต้นครับ
นี่ไอ้เด็ดตาครบ
ก็ มาเปิดคลิปตั้งแต่ที่แรกก็ดูแล้วดูหน้าพานก็รู้อย่างนี้
ลำผมกันเลย หน้าบ้านได้หาหนูเป็นไหมวะ
เกือบปรุง ได้ผลงานแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว เหลือคนเดียวนี่แหละ อันนี้ก็โดนเหมือนกัน เปิดหน้ามาฮะนี่รู้เลยรู้เรื่องเลยโดน
ผ่านฟิล์ม
ขาวจั๊วมากกว่าผมอีกนี่
ผ่านฟิล์ม
มาเด้อครับพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันรอบดึก
ว้าแซ่บหลาย
แซ่บ
signature อยู่ตรง
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่
ใครบอกกะเพราไม่เผ็ด เด็ดเลยเดี๋ยวนี้
ๆใครเด็ด ใครเด็ด
ผมก็ได้
บ้านผมมีเยอะเลยกะเพราใบใหญ่อะ เต็มเลย
มาร้อง
จะกินแต่หนูเด้อไก่จะน้อยใจเด้
ขากลับบ้านว่าจะไปคืนเขาเลย
ผมไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วขอคืนด้วยครับว่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ซื้อมาไม่ได้ใช้
ไม่เสียหายเพราะนี้ ไปครับพี่น้องได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วครับเอ้ย ไปยามบวงครับผม
เบ็ดมันเข้าเส้น
เบ็ดมันเข้าเส้น ง่ายเดี๋ยวไปลุ้นกันครับรอบสอง ตะกี้ก็เก็บมา3หางครับผม ได้จูดมา2ตัวครับแล้วก็ ลุ่นมาตัวหนึ่งโอ้ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับวันนี้ ไปลุ้นกันยาวๆครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องนู่น นั่งจุดกูดอยู่นู่น นาน เป็นไง เดี๋ยวผมเอากันครับ เรียบร้อยครับนาชะแมปเลยตัวนี้ ไม่ใหญ่ครับ ได้เล็กๆ ต่อ ก็เตรียมที่รับที่นอนกันแล้วครับ พานต้นเก็บมากี่หางครับเมื่อกี้
สองครับ
2หางเนาะ ผมก็2หางครับแต่ว่า2หางน้อยๆแล้วก็ พานฟิล์ม
หางหนึ่งครับ
หางหนึ่ง
ครับ
อ๋อรวมกับรอบเมื่อกี้เป็นหาง2หาง
ครับ
โอ้ แต่ก็พานนูก็เก็บมาหางหนึ่งครับ ถือว่าได้ตัวกันทุกคนอยู่ครับวันนี้ ได้บ้างน้อยบ้างใหญ่บ้างก็ตามแต่ใครจะไปเจอสภาพไหนเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นรอบเช้ากันอีกรอบหนึ่งครับผมตอนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วครับ ผูกเปไว้เรียบร้อยอากาศหนาวๆครับผม ตอนนี้ก็ตี 5กว่าๆแล้วครับ ได้เวลาไปกู้บ่วงกันแล้ว ได้เวลาไปลุ้นความหมานกันอีกแล้วครับผม ไป รอบสุดท้ายครับ จะมีความหมานเหมือนทุกๆรอบที่เรายามไหม ไปลุ้นกันครับผม โอ้คันนี้มีรอยตำครับ ตำแต่ไม่ติด รอยลวดปิ้นเลยครับ ไป เก็บไปเรื่อยๆครับ เอา คันนุ่นบ่วงลมครับพี่น้อง โอ้นั่นดิ เห็นแต่ตัวนอนแข็งแมงอยู่นะ เมื่อคืนเราก็ได้ตรงนั้นครับ วิ่งลงมาจากนั้น หัวขมิ้นม่วน อันนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็หัวขมำครับผม เดี๋ยวผมเอาก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับดำๆนะ ไอ้จูดใหญ่ครับไอ้จูดใหญ่ หัวขมิ้นม้วนเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเอาก่อนครับ ว้า เก็บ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  ไปต่อครับ หมายสุดท้ายละ มาแล้วครับพระเอกเรา เป็นไงพระเอก
เฮลครับเฮล
บอกแล้วว่าหนามันไม่หาย <laughs> หนามันไปทางหนูปากแดงเนาะหนูจูดมันจะได้นี่แบบนี้ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องสำหรับการหาอยู่หากิน ก็ถือว่าพอสมควรอยู่ครับ สำหรับเซียนนุกก็เมื่อเช้ามีมาหางหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วก็
เมื่อคืนอีกหางหนึ่ง
เมื่อคืนอีกหางหนึ่ง
ครับ
อ๋อเป็นสองหางพานต้นนี่สามใช่ไหม
สอง
พานต้นสอง รอบเช้าสองรอบคืนสองเป็นสี่ โอ้โห ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้แกงกะทิอยู่ครับพี่น้อง
หนูนั่นแกงกะทิ
<laughs> นี่ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณเบาแม็กพาเลาะนะครับ ที่ชี้เป้าให้เรา แล้วก็เมื่อคืนก็มาเยี่ยมมายามมากินข้าวด้วยกันอยู่นะครับผม ขอบคุณพรานนุก
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพรานฟิล์มนะครับ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันวันนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าเราจะไปทางไหนก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ